เสขสูตร องคคุณแปดของพระเสขะ สาวัตถีนิทาน ครั้งนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าพระเสขะ พระเสขะดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ จึงจะชื่อว่าเป็นพระเสขะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกร ภิกษุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ อันเป็นของพระเสขะ ประกอบด้วยสัมมาสังกัปปะ อันเป็นของพระเสขะ ประกอบด้วยสัมมาวาจา อันเป็นของพระเสขะ ประกอบด้วยสัมมากัมมันตะ อันเป็นของพระเสขะ ประกอบด้วยสัมมาอาชีวะ อันเป็นของพระเสขะ ประกอบด้วยสัมมาวายามะ อันเป็นของพระเสขะ ประกอบด้วยสัมมาสติ อันเป็นของพระเสขะ ประกอบด้วยสัมมาสมาธิ อันเป็นของพระเสขะ ดูกรภิกษุ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล จึงจะชื่อว่าเป็นพระเสขะ จบสูตรที่สาม